พุธที่สามสิบธันวาสองห้าหกสามบ่ายโมงสี่นาทีนะครับ โอ้ยกระจุกกันนี่เนาะ กระจุกกันนี่เนาะ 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 โอ้ยอยู่อยู่ โอ้ยอยู่อยู่ ดูเดียวดูเดียวดู ดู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  อ่าเรียบร้อย มาดูแมวเรียบร้อยทุกอย่างปกติเก็บอ้วกเสร็จกลับบ้านนะครับ โอเค อ่า แมวกัด กระจายเลย